ไปอาบน้ำกันนะ
ไปอาบน้ำก่อน ทำไมถึงไปอาบน้ำอ่ะ
ตัวเยอะ
ตัวเยอะ อ่ะไปขึ้นสไลเดอร์ไปเลยไหม เอาเลยเลย
แม่จะใส่ว่าหนูเล่นน้ำเลยนะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวถ่ายต่อไปเลยนะ อ่ะขึ้นไปขึ้นไป สนุกไหมลูก รอ จ๊ะเอ จ๊ะเอชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ แอะเธอแอะเธออายุเท่าไหร่คะ6 ขวบ ปุ้ง <laughs> โอ้โหขี้โคลนออกเต็มเลย สระผมด้วยสระผมนอนสระผม อ่ะสระผม
ไปได้ด้วย ไปได้ด้วยไปได้ด้วยเนี่ย ตะโคจมครับ
ทำอะไรคะ ทำอะไร ฮะ สบายใจเลยนะ สนุกเหรอลูก สนุก เล่น อะไรนะคะ พูดดังๆไม่ได้ยินเลย ฮะ สนุกไหนยกขายกขา โอ้โห ไม่เล่นไหลลื่นเหรอ
ใหญ่
ไม่เล่นสไลเดอร์เหรอ สบายไหมน่ะ สบายปะ โอ้โหนอนสบายใจนะนู่นลอยออกไปกลางบ่อเลย
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครอยู่
ไม่อะ
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ ก็แม่นี่ไงอยู่ <laughs> เธอสาดน้ำใส่มันทำไมคะ
จะได้เยอะเปอะเยอะเปอะ
จะได้ลื่นปื้อลื่นปื้อนะ
แม่หนูซื้อไม่ได้ เอ้ย
ห
ดูดู
หมูคลุกโคลน
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหมหมูคลุกโคลน เอาไป ทอดเลยได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
น่าจะเอาไปเข้าไม่ได้
หรอ
ถ้าจะไม่ได้แต่เต้ตัวบี
แล้วจะไปทำอะไรต่อ
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำอ่ะป่ะป่ะป่ะ
นี่นะนี่นะ
จ้ะ
นี่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูเล่นเดี๋ยวหนูเล่นเรื่องมันจะใส่หนูนะ
จ้ะ ให้ถ่ายหรือไม่ให้ถ่าย
ให้ค่ะ
โอเคค่ะนั้นแม่ถ่ายไว้อย่างนี้เลยนะ โอเค
ไม่ใช่คือเอื้อดีดูหมา
โอ้อะไรนะคะ
ให้ใส่คือเอื้อดีดูหมา
อะไรนะ
ให้ใส่คือเอื้อดีดูหมา
อะไรดีเกินหมานะ
ให้ใส่คือเอื้อดีเจอหมาเหมือนในหนังสือเลย
อ๋อเหมือนในหนังสือ อะไรดีเกินหมานะพี่พีหนังสือเรื่องอะไรที่มันดีเกินหมานะ
นั่นคือบอแบบหัวเน่าอ่ะ
หนังสือปองแปงหัวเน่าอ๋อดีเกินหมาเหรอ อ๋อ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
ใช่ไหม
บ๊ายบาย อ่ะถ่ายอยู่ไงถ่ายอยู่บ๊ายบายด้วย บายอ่ะไปเล่นน้ำให้ดูหน่อย แม่ไปยืนไม่ได้อะหนูเล่นกันไว้เละเลย
โอ โต ตา ดี